สวัสดีครับ ผม Sense Araya และคุณกำลังฟัง Runaway Podcast ในปัจจุบันครับ เทคโนโลยีเข้ามามีบทบาทต่อการดำเนินชีวิตของเราอย่างมาก ทำให้ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว และก็ซับซ้อนมากขึ้น รวมไปถึงรูปแบบการทำงานของเราที่เปลี่ยนแปลงไป ทั้งที่ทันสมัยขึ้น สะดวกขึ้น แปลกใหม่ขึ้น แต่ก็มีงานบางอย่างครับที่หายไปเพราะถูกแทนที่ด้วยนวัตกรรมหรือ เอ ไอ นั่นเอง การจะพัฒนาไปข้างหน้าได้เท่าทันโลกหรือว่านวัตกรรมนะครับ การเรียนรู้ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญมาก ซึ่งในช่วงนี้ครับ หลายคนน่าจะคุ้นชินกับคำว่า learning หรือ relearning ซึ่งหมายถึงการเรียนรู้เพิ่มและการเรียนรู้ซ้ำในมุมมองใหม่ๆนั่นเอง แต่กระบวนการหนึ่งครับที่เรามักจะมองข้ามแล้วก็ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญต่อการพัฒนาศักยภาพของเราอย่างยิ่ง นั่นก็คือการ unlearning หรือกระบวนการขจัดละทิ้งความรู้เดิมๆ ความเชื่อเดิมๆ และความยึดมั่นยึดติดในความสำเร็จเดิมๆก่อนหน้านี้ ที่เราคิดว่าดีพอแล้ว ถูกต้องแล้ว และมันจะคงอยู่ตลอดไป ซึ่งความรู้ความสำเร็จเดิมๆเหล่านี้นะครับ บางส่วนก็ไม่เอื้อประโยชน์ต่อชีวิตของเราแล้ว การยึดมั่นว่าเรารู้อยู่แล้วในเรื่องต่างๆ ยังถือว่าเป็นป้อมปราการหลักที่ขวางกั้นเราจากการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ หรือจะพูดง่ายๆก็คือการที่เราไม่ยอมวางอัตตาอีโก้ของเรา ที่เราคิดว่าเรารู้ดีอยู่แล้ว คนอื่นชมว่าเราเก่งอยู่แล้ว มันจะเป็นตัวกีดขวางเราต่อการพัฒนาในจุดที่เรากำลังจะก้าวต่อไปครับ เหมือนกับหลากหลายธุรกิจที่ล้มหายตายจากไปเพราะเอาแต่ยึดติดยึดมั่นในองค์ความรู้ขององค์กร ที่เคยสร้างความสำเร็จมาแต่เดิม ได้แต่ตักตวงผลประโยชน์จากแนวคิดเดิมๆที่ส่งต่อกันมา จนกระทั่งวันหนึ่งครับ องค์ความรู้ที่เคยใช้ได้หมดอายุลง ไม่สามารถเค้นเอาคุณค่าของมันมาสร้างประโยชน์ได้อีกต่อไป ธุรกิจนั้นก็ล่มสลายไปก่อนที่จะรู้ตัวเสียอีก แต่หากเรารู้อยู่แล้วว่าเราจำเป็นจะต้องเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ หรือเรียนรู้เพิ่มเติมครับ การ unlearn จะมีส่วนช่วยให้ capacity หรือขนาดการเปิดรับของเราเนี่ยขยายตัวกว้างขึ้น ทำให้เราพร้อมเปิดใจเรียนรู้สิ่งใหม่ หรือแนวคิดจากมุมมองอื่นๆ โดยที่เราไม่ bias สรุปเอาเองไปเสียก่อน ด้วยอคติหรือประสบการณ์เดิมที่เรามี นอกจากนั้นแล้วครับ ในการเรียนแบบมีผู้สอน การ unlearn ยังช่วยให้เราเป็นผู้เรียนที่มีเสน่ห์ น่าถ่ายทอดความรู้ในสายตาของผู้สอนอีกด้วย ส่วนหลักการในการ unlearn นั้นทำได้อย่างไรบ้าง วันนี้ผมได้สรุปแนวทางมาให้แล้วครับ สาม วิธีด้วยกัน ซึ่งน่าจะเป็นประโยชน์แก่ทุกท่านแน่นอน เดี๋ยวเราไปรับฟังกันเลยครับ ข้อที่หนึ่ง ตระหนักว่าอะไรบ้างคือความรู้ที่เราควร unlearn ไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยครับ ที่เราจะต้องมายอมรับกันว่าความรู้แนวคิด ค่านิยมที่เราได้รับรู้มาในอดีตเนี่ย ปัจจุบันเนี่ยใช้งานได้น้อยแล้ว เพราะสิ่งนั้นอาจจะเป็นสิ่งที่เราใช้เวลาหลายปีเพื่อเรียนรู้แล้วก็ฝึกฝนมัน แล้วเราก็รักและก็คลั่งไคล้มันจนยากที่มันจะปล่อยไปได้ครับ ดังนั้นจงให้เวลาตัวเองในการตกผลึกและก็ยอมรับว่าความรู้ไหนทักษะอะไรที่เราควรละทิ้ง แม้มันจะเคยสร้างความสำเร็จให้กับเราก็ตาม ยกตัวอย่างเช่น ครั้งหนึ่งครับผมเคยเป็น Creative Event ที่ถือว่าก็ประสบความสำเร็จในระดับหนึ่ง เรียกได้ว่าทำงานเนี่ยเลิกดึกๆดื่นๆเลย จนกระทั่งครับโซเชียลมีเดียเข้ามา การทำการตลาดแบบออฟไลน์ก็ถูกเขย่าจนแทบจะพลิกโลกเลยทีเดียว แต่ก่อนหน้านั้นสักพักครับผมก็ได้เอะใจแล้วว่าโลกของการตลาดเนี่ยน่าจะกำลังเปลี่ยนไป ผมจึงผันตัวเองมาเรียนรู้งานด้านการตลาดแบบออนไลน์มากขึ้น จริงๆผมไม่ได้ unlearn ทักษะเดิมไปทั้งหมดนะครับ แต่ผมแค่ยอมรับสถานการณ์ พักความรู้เดิมไว้ก่อน เรียนรู้สิ่งใหม่แล้วก็นำทักษะด้านครีเอทีฟครับมาทำงานมาประยุกต์ใช้ให้เข้ากับงานที่ผ่านมาแล้วก็งานในปัจจุบัน ดังนั้นแล้วการ unlearn จึงไม่ใช่การละทิ้งความรู้ทั้งหมดที่เราสั่งสมมา แต่เป็นการลดการโฟกัสองค์ความรู้เดิมลงขยายกรอบความคิดให้กว้างขึ้น เพื่อให้เรามีที่ว่างพอในการเติมจิ๊กซอว์ตัวใหม่ๆครับ และนี่ก็คือแนวทางที่หนึ่งในการ unlearn ครับ ถ้าท่านผู้ฟังคิดว่าแนวคิดนี้มีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์กันนิดนึงเพื่อเป็น feedback ให้กับผมด้วยครับ เอาละครับมาต่อกันเลยกับข้อที่สอง ข้อที่สองก็คือ หัดสงสัยในความรู้เดิมที่เรามีและท้าทายด้วยการค้นหามุมมองใหม่ๆ อย่าเชื่อเพียงเพราะถือสืบกันมา อย่าเชื่อเพียงเพราะอ้างว่ามีในตำรา อย่าเชื่อเพียงเพราะตรงกับความคิดของตน นี่คือตัวอย่างคำสอนจากกาลามสูตรหลักคำสอนที่พระพุทธเจ้าได้ทรงวางไว้ให้แก่พุทธศาสนิกชนครับ เพื่อไม่ให้เรายึดติดกับสิ่งที่เรารู้อยู่แล้ว หลักในการ unlearn ก็เช่นเดียวกันครับ บางครั้งเราก็ต้องอาศัยความสงสัยใคร่แย้งในความรู้ที่เรามี แม้ความรู้เดิมนั้นมันจะมีประโยชน์อยู่ แต่เพื่อการพัฒนาศักยภาพครับ บางครั้งเราก็จำเป็นต้องทบทวนและรู้จักสงสัยในสิ่งที่เรารู้อยู่แล้ว ว่าถูกต้องจริงไหม สามารถมองในมุมมองอื่นๆได้ไหม ลองค้นหาข้อมูลใหม่ๆที่ท้าทายความเชื่อหรือความรู้เดิมที่เรามี หรือลองแลกเปลี่ยนรับฟังนะครับ ผู้ที่มีมุมมองหรือวัยต่างจากเราดูบ้าง จงลดอีโก้ของตัวเอง ละทิ้งสิ่งที่รู้มาและกล้าที่จะถามคำถาม เพื่อได้รับฟังความคิดเห็นจากผู้อื่น การรู้จักถามคำถามครับเป็นสัญญาณของการเปิดใจยอมรับที่จะ unlearn ซึ่งจะช่วยให้เราคัดกรองความรู้ที่มีคุณภาพออกจากข้อมูลที่ใช้งานไม่ได้แล้ว และช่วย balance ความรู้เราที่มีแต่เดิมกับความรู้ใหม่ให้สมดุลยิ่งขึ้น คมชัดยิ่งขึ้น ดังนั้นจงกล้าที่จะสงสัย จงกล้าที่จะถาม จงอย่ากลัวว่าใครจะมองว่าเราเป็นตัวประหลาด การปิดปากเงียบและแสร้งทำเป็นรู้ต่างหากที่แปลก สุดท้ายนะครับ จะพาให้เราโน้มเอียงและพลิกคว่ำไปกับความรู้ที่ไม่จริงได้ในที่สุด ข้อที่สามครับ อดทนและมีสติ รู้จักรับฟังทุกครั้งเมื่อคุณต้องเรียนรู้เรื่องใหม่ๆ แน่นอนครับ เวลาเราได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ เรามักจะเผลอใช้ประสบการณ์ของเราประเมินข้อมูลนั้นๆอยู่เสมอ ว่ามันถูกต้องตรงกับสิ่งที่เราเคยรับรู้มาไหม เราตรวจสอบโต้แย้งเพราะความรู้ความเชื่อใหม่นั้นมันทำให้เราอึดอัดไม่แน่ใจและก็สั่นคลอนทางความรู้สึกเหมือนมันกำลังจะฉีกความทรงจำดีๆเกี่ยวกับความรู้ความเชื่อเดิมของเราเป็นชิ้นๆแต่หากเรามองให้ดีๆครับจะเห็นว่าวัตถุประสงค์ของการพัฒนาความรู้ของเรานั้นก็เพื่อทำให้เราเก่งขึ้นฉลาดขึ้นมีความรู้ที่กว้างขึ้นดังนั้นเมื่อเราเรียนรู้เรื่องใหม่ๆหรือรับฟังสิ่งใหม่ๆจากคนอื่นเราต้องมีสติให้มากพอต้องมีความอดทนไม่ใช่เอาแต่พูดว่าแต่ก่อนเคยทำแบบนี้ที่นี่เขาทำแบบนี้กันยิ่งถ้าเราคาดหวังความรู้ใหม่ๆการโต้เถียงเพียงเพื่อเรารู้สึกว่าเรามีพื้นที่ทางความคิดที่ชัดเจนของเราเองเนี่ยยิ่งไม่สามารถทำให้เรา unlearn จากความรู้เดิมๆของเราได้เลยครับโดยสรุปนะครับการรู้จักทำตัวให้เป็นน้ำไม่เต็มแก้วรู้จักเทน้ำเก่าทิ้งบ้างเมื่อเวลามันผ่านไปมันก็คือการ unlearn นั่นเองความสามารถในการ unlearn หรือการไม่ยึดติดรู้จักปล่อยวางสิ่งเดิมๆที่เราเรียนรู้มาก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งความสามารถที่จำเป็นต่อการพัฒนาศักยภาพของเราในปัจจุบันและก็อนาคตอย่างยิ่งครับเมื่อบางองค์ความรู้มันหมดอายุเร็วกว่าที่เคยเป็นมาและนี่ก็คือทั้งหมดของหัวข้อ Unlearn ในครั้งนี้ครับและคุณล่ะคิดว่าการ Unlearn มีประโยชน์ต่อการเรียนรู้ของคุณอย่างไรแสดงความคิดเห็นกันมาได้ครับสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านถ้าคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้กันด้วยนะครับขอบคุณครับ